สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Volvo 940 ทะเบียนฉชิงทฐาน 7248 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้สีไม่ค่อยสวยนะครับ สีมีโดนแดดเลียมีด่างแบบนี้นะครับ รถจัดทรงมาแล้วนะครับ มีแผลที่กันชนหน้านะครับ ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ แต่ทรงยังดีอยู่นะครับ ตอนทำเสร็จใหม่ๆ น่าจะสวยน่าดูครับคันนี้ พาเดินชมดูรอบคันนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ทดสอบขับมาประมาณ 400 กว่ากิโล มาได้ปกตินะครับ แอร์เย็นดีนะครับคันนี้ วางเครื่อง 1J มาแล้วนะครับ เกียร์ออโต้ขับสบายครับ ภาษีไม่ขาดต่อด้วยครับคันนี้ พาไปชมด้านในนะครับ คอนโซลเดิมพวงมาลัยแต่งนะครับ พวงมาลัยของ Momo นะครับ มี Defi 2ตัวนะครับ เกียร์เป็นออโต้ เครื่องเสียงมีลำโพงเยอะนะครับ แต่ยังเปิดดังไม่ครบทุกดอกนะครับ ต้องลองไปไล่ดูนะครับ เบาะเป็นเบาะ Bride โลแม็กนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานใช้ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเบาะเดิมสวยดีครับ หนังเดิมด้วยครับ ไฟ welcome light ที่ประตูแบบนี้ติด 3 บานนะครับ ไม่ติดบานหน้าซ้ายบานเดียวนะครับ คอนโซลกลางสวยเลยครับ ลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้วาง 1J มานะครับ เครื่องลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เห็นแล้วนะครับ สีจะเป็นรอยแดดเลียแบบนี้นะครับ เครื่อง 1J นะครับ ทำความเร็วได้ดีนะครับ รถช่วงล่างใช้ได้เบรกดีนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับ ภาษีไม่ขาดต่อเลยครับ เดี๋ยวไปลองขับขี่กันดูครับ ภาษีต่อยาวถึง 65 ปีหน้าเลยนะครับ เดินไมล์ติดครบนะครับ นาฬิกาเดินตรงนะครับ แอร์เย็นนะครับ ลองไปขับขี่กันดูฮะ ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะครับ แต่ไม่ดังนะครับคันนี้ วิ่งเป็นร้อยได้สบายๆนะครับ เข็มขึ้นทุกตัวนะครับ ความเร็วอยู่ที่120แล้วนะครับ ในโค้งที่ความเร็ว120ยังไม่รู้สึกว่าน่ากลัวเลยนะครับ ช่วงล่างใช้ได้นะครับ Volvo หายห่วงเลยครับเรื่องการใช้งาน รถคันใหญ่นะครับแต่ว่าก็คล่องตัวดีนะครับพวงมาลัย power ทำให้ควบคุมง่ายด้วยครับ ยูเทิร์นมือเดียวสบายๆครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับรถยนต์ Volvo คันนี้ เอาไปใช้ตามสภาพก็คุ้มแล้วครับเอาไปแต่งต่อก็คุ้มครับเอาไปแยกอะไรขายก็ได้นะครับ ของที่ติดบนรถเอาไป ขายก็น่าจะได้เยอะกว่าราคาที่ซื้อผมไปนะครับ ลองดูนะครับถ้าชอบติดต่อได้ครับสวัสดีครับ